คนที่โทรหาดิฉันนะคะ คือพี่จูดี้นะคะพี่จูดี้ แล้วดิฉันก็เลยเห็นว่าเป็นความคิดที่ดีนะความจริงพ่อดีเด่นเราก็ได้แล้วแม่ดีเด่นเรามีแล้ว แล้วความจริงแล้วได้จากไอเดียตรงนี้ต่อต่อไปหนูก็คิดว่าเออเราน่าจะมีตำแหน่งที่ว่าเป็นบุคคลดีในสังคม ใช่ไหมคะคนดีๆแล้วเอาออกมาเอาเป็นตัวอย่างเขาทำไมเขาทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้ เพื่อสนับสนุนให้สังคมไทยและเนเธอร์แลนด์มีคนดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ พูดซะยาวเลยนะโอเคอันนี้เขาก็บอกว่าชื่อพี่ปัญญานะคะ
เราไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้ว
แล้วทีนี้นามสกุลนะคะ เจียรธรรมเอก เจียรธรรมดียังคิดเลยว่าอยากให้รางวัลกับคุณพ่อของพี่ทั้งสองคนนี่มากกว่า ที่ว่าเลี้ยงลูกได้ดีมากเลย แล้วก็สืบมาว่ามีลูกทั้งหมดคุณพ่อ กี่คนนะคะสิบ สิบ
รวมญาติสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนโอ้ยสองคนที่อยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเลย คนที่จะบอกแล้วก็กล่าวเกียรติคุณของพี่ปัญญาได้มากที่สุดก็คือพี่จอยค่ะ
เออ
ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษมาก เนื่องจากวัน เป็นเทศกาลปีใหม่แล้ว เรายังมีโอกาสได้ มอบรางวัลหรือหรือประกาศเกียรติคุณของคนดีของสังคม ซึ่งคุณ ปัญญา เจียรธรรมนี้ซึ่งซึ่งซึ่งพวกเราน้องๆ แล้วก็ ชาวอัมสเตอร์ดัมจะรู้ในหลายๆฉายานะคะไม่ใช่เฉพาะพี่ปัญญา ไม่ใช่เฉพาะลุงปัญญา ไม่ใช่เฉพาะเป็นคุณป้าปัญญา คุณยายปัญญาสารพัดนะคะ ด้วยความเสน่หานะคะชื่อนี้ตั้งให้ด้วยความเสน่หา เพราะว่าป้าเป็นบุคคลที่สมควรที่จะได้รับการยกย่อง ในทุกๆแขนง ไม่ว่าคุณจะมีทุกข์แบบไหน ป้าจะทราบหรือจะทราบหรือไม่ทราบ ขอให้พอถึงเวลานะคะแม้กระทั่งเราไม่ได้บอก ทุกคนสามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือป้าจะยื่นเสนอความช่วยเหลือ สมควรที่จะเป็นสำหรับพวกเราคือคุณพ่อพระของพวกเรานะคะเป็นพ่อพระที่ช่วยทางทั้งส่วนตัวและสังคมตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนถึงเรื่องใหญ่ๆไปจนถึงงานของมูลนิธิไปจนถึงงานของวัด นะคะคือระดับ ประเทศนะคะเพราะฉะนั้นก็ เห็นด้วยอย่างมากที่ น้องๆแล้วก็ ลูกๆหลานๆทุกท่านเสนอคุณปัญญาเจียรธรรมให้ได้เป็นพ่อพระคนดีของสังคมใน ฮอลแลนด์คนไทยในฮอลแลนด์นะคะก็ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าคุณพี่ปัญญา
แล้วพูดภาษาดัตช์ด้วยสิ
<laughs> Sorry, sorry. Ik word, ik word aan, um, aangewezen dat ik moet ook in Nederlands zeggen. Dus uh, met blijheid mogen wij um, uh, met z'n allen uh, mogen wij blij met de titel dat we gaan aangeven dat คุณปัญญา เจียรธรรม is de beste, um, ja, voor ons is พ่อพระ dat bedoel je bent je bent de vaderfiguur voor onze uh, gemeenschap, de Thaise gemeenschap in Nederland, in Amsterdam. Want hij uh, doet bijna alles, vraag of ongevraagd. Je wordt uh, geholpen of de hulp wordt aangeboden door hem. Dus daardoor uh, wij alle Thaise mensen, jong of oud, wij weten het vanzelf dat hij is de vaderfiguur voor ons allemaal. Daarom is de, de prijs uh, uh, de beste vaderfiguur voor Thaise mensen, voor คุณปัญญา Dus ik hoop dat iedereen blij mee met zijn titel.
อ่ะ อ่าก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอดีใจนะที่ที่นะสนับสนุนพี่ให้เป็นพ่อหรือเป็นพี่เป็นน้าเป็นปาเป็นน้าเป็นอาทุกอย่างหมดก็ มีอะไรพี่ก็ช่วยเหลือได้ทุกอย่างปรึกษาแต่เรื่องเงินไม่ช่วยนะบอก นะเออแล้วไงก็พี่ก็เหมือนพี่ใหญ่สำหรับที่ในวัดนั่นแหละนะแล้วไงก็ทุกคนก็ รู้ว่าพี่อยู่ที่วัดมีอะไรปรึกษาพี่ปรึกษาน้องปุ๊กปรึกษาจูดี้อะไรเงี้ยช่วยเหลือกันได้ทุกอย่างแล้วอยากจะให้คนไทยนี่มาสามัคคีกันแล้วเรามาร่วมกันสร้างวัดใหม่ขึ้นมาเราจะได้มีสถานที่ที่ว่าเราสามารถที่จะมารวมตัวกันแล้วมีสถานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็อนาคตวัดวัดของพวกเราอาจจะดีขึ้นและดังขึ้นขอให้ทุกคนร่วมใจนะแล้วขอให้ทุกคนทุกทุกสิ่งทุกอย่างสมความปรารถนาที่พวกเราตั้งใจขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนลูกๆหลานๆนั่งก็ไปอะไร
ที่มาร่วมงาน มอบรางวัลพ่อดีเด่นนะฮะพ่อดีเด่นนะฮะ ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นก็นิดนึงขอประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญหน่อยนึงก็ไปประชาสัมพันธ์ที่อื่นมาแล้ว ก็คือไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะนี่เป็นการคุยเรื่อง การราษฎร์ทะเบียนราษฎร์การ การการจัดระบบก็คือว่าปีนี้เข้าใจว่านะฮะเราจะได้เลือกตั้งกันแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเตรียมการหน่อย ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เลือกแต่ผมว่าโอกาสสูงมากเพราะรัฐบาลท่านก็ได้บอกแล้วว่านั่นน่าจะเป็นปีนี้ เดือนไหนไม่ทราบ ก็เพื่อไม่ประมาท ก็ขอให้มา ดำเนินการที่สถานทูตนะครับ
ขอให้ทุกคนทุกคนที่ในฐานทูตนะฮะมีความสุขมากๆเพื่อรับใช้ประชาชนประชาชนก็ต้องต้อนรับท่านทูตของเราเพื่อให้มาดูแลพวกเราคิดว่าท่านทูตคงจะอาจจะช่วยพวกเราหาวัดใหม่ได้เร็วๆนะ สา
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ท่านทูตได้ให้มาเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับพ่อดีเด่น สองพันสิบ ในวันนี้นะคะแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปที่วัดพุทธารามแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คุณพ่อดีเด่นก็คุณเกษมเจริญศรีค่ะอันนี้เป็นทางฝ่ายของอัมสเตอร์ดัมซะมากกว่านะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านลิสด้วย ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทูตทุกๆท่านนะคะขอต้อนรับที่นี่ด้วยแล้วกันค่ะ
ที่เสียเสียสละเวลามา
ใช่ค่ะก็มากันอย่างอบอุ่นเลยนะคะทั้งคณะทั้งเป็นทีมเลยค่ะเมื่อตอนเช้าค่ะท่านทูตได้มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็นอกจากที่ว่าวันนี้จะมีการมอบรางวัลอย่างเป็นพิธีการแล้วนะคะเมื่อตอนเช้านี้ก็เนื่องจากที่ว่าทางวัดนี้เขาก็มีบุคคลที่เขานับถือเหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนกันคือพี่ปัญญาค่ะแล้วบังเอิญด้วยนะคะพี่ปัญญาแล้วก็พี่ประสานก็เป็นพี่น้องกัน ค่ะจะเห็นว่าคุณพ่อของทั้งสองท่านเนี่ย มีลูกที่เป็นบุคคลของสังคมจริง
ๆเรา tag team
ในการนี้นะคะหนูก็จะขอเรียนเชิญคุณพ่อดีเด่นด้วยเลยนะคะเพื่อที่ท่านทูตจะได้มอบรางวัลให้กับพี่เขาได้ทันที ขอเชิญพี่ประสานนั่งตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะรางวัลที่เราจะมอบให้นะคะก็เป็นเอ่อเป็นถ้วยรางวัลหรือว่าก็เป็นโล่หรือเป็นอะไรก็เรียกยากนะคะหนูไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรดีเหมือนกันแต่อันนี้เป็นของพี่เลยจริงๆว่ามีภาพติดด้วยนะคะ
การันตีเลยนะ
ซึ่งจะเอาไปมอบให้คนอื่นไม่ได้เลยค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านทูตค่ะมอบให้ให้ให้กับพี่ประสานค่ะ
ชยันตุโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุมุโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตาเทปทากิเน
ค่ะแล้วก็พร้อมด้วยช่อดอกไม้สวยๆช่อหนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดี
อุ้ยเลี้ยงตึ้งทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
เลี้ยงสองคนสองตัว
ดอกไม้ช่อนี้นะคะขอมอบให้กับท่านผู้
แพ้ไงครับ
ขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้เป็นประธานมอบรางวัลให้ทั้งสองกิจกรรมเลย
เขาแพ้เขาเป็น โรคภูมิแพ้จากพ่อแล้วก็ ถ้ากินกระเทียมแพ้กระเทียมอุ้ยตัวเล็กๆเหลืองๆลูก
ค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีสองพันสิบเอ็ดค่ะ
ไหล แต่ก่อนน้องกินไม่ได้ ก็เขาแบบพอเจอภูมิภาคภูมิมา
จะเห็นว่าเริ่มปีใหม่ก็ได้มีกิจกรรมจากรายการ suwannaphoom show มาเสนอนะคะการทำบุญตักบาตรแล้วก็กิจกรรมพ่อดีเด่นนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ถ้าเผื่อว่าท่านรู้จักกับใครนะคะซึ่งมีคุณสมบัติ ที่จะได้เป็นแม่ดีเด่นหรือพ่อดีเด่นหรือแม้กระทั่งดิฉันก็คิดว่าอาจจะมีหัวข้อที่ว่า คนไทยคนดีในสังคมเนเธอร์แลนด์ก็ติดต่อมาที่ดิฉันได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขโดยทั่วหน้ากันแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ได้มีส่วนสนับสนุนนะคะรายการกิจกรรมพ่อดีเด่นมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ